นะคะแล้วเรื่องของเอ่อขมิ้น Gold Serum แล้วขมิ้น Rose Cream เนี่ยช่วยในเรื่องของกระฝ้าจุดด่างดำรอยแดงรอยดำจากสิวนะทุกคนและถ้าขมิ้น Rose Cream เนี่ยจะช่วยในเรื่องของแบบความชุ่มชื้นให้ผิวมีออร่าฉ่ำวาวฉ่ำน้ำแล้วแถมว่าใช้ใต้ตาได้ด้วยนะคะบำรุงผิวหน้าทาตาได้คุ้มมากๆแล้วก็มีอันนึงนะคะทานวันละซองนั่นคือขมิ้นแอสตาช็อตนะคะอันนี้นะคะมี plus โปรไบโอติกด้วยนะแล้วก็มีแบบว่าสาหร่ายสีแดงนะคะได้ตาคือแอสตาเรียลมานะนะคะแล้วก็มีสารสกัดต่างๆที่เป็นแบบผักผลไม้แล้ว superfruit ต่างๆนะคะทำให้ผิวของเราเนี่ยสวยจากภายในสู่ภายนอกนะคะดังนั้นนะคะทานภายในนะวันละหนึ่งซองปื้มเข้าไปนะราคาดีมากเจ็ดร้อยเจ็ดสิบบาทโปรปังปังรับฟรีมังกรกดตะกร้าตรงนี้ได้เลยค่ะทุกคนโปรนี้ไม่มีที่ไหนนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมีจำนวนจำกัดมากวันก็จำกัดด้วยนะคะรีบเลยนะรีบกดเลยค่ะเอ๊ะใครเนี่ยคนนี้ใครเนี่ยเขามาเคาะเคาะเคาะเนี่ยฮะ ใครเนี่ยเคาะเคาะเคาะจังเลย นี่หอมแต่ลำไส้เรานะมีโปรไบโอติกทำงานดีแล้วนะก็จะมีเหมือนแบบภูมิต้านทานที่ดีแล้วก็แถมด้วยนะคะเวลาเราทานอะไรแล้วก็สามารถที่เอาเข้าไปบำรุงนะคะทั้งผิวหน้าผิวกายของเราด้วยเลยนะคะดังนั้นนะคะมีทั้งทานะคะจากภายนอกแล้วก็ทานภายในนะวันละหนึ่งซองปื้มเข้าไปนะราคาดีมากเจ็ดร้อยเจ็ดสิบบาทโปรปังปังรับฟรีมังกรกดตะกร้าตรงนี้ได้เลยค่ะทุกคนโปรนี้ไม่มีที่ไหนนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมีจำนวนจำกัดมากๆวันก็จำกัดด้วยนะคะรีบเลยนะรีบกดเลยค่ะเอ๊ะใครเนี่ยคนนี้ใครเนี่ยเขามาเคาะเคาะเคาะเนี่ยฮะ ใครเนี่ยเคาะเคาะเคาะจังเลย นี่